บทลงทัณฑ์แห่งพงไพร ความเงียบงันยามสนธยาในพงไพรไม่ได้นำมาซึ่งความสงบ หากแต่เป็นลางร้ายของบางสิ่งที่กำลังคืบคลานเข้าหา เสียงหอบหายใจของชายหนุ่มดังก้องในความมืดมิด มีเพียงแสงจันทร์ที่ลอดผ่านหมู่แมกไม้เป็นริ้วบางๆ ส่องกระทบใบหน้าที่ซีดเผือดของเขา นายผาดวิ่งฝ่าดงหนามและกิ่งไม้ที่เกี่ยวพัน ร่างกายบอบช้ำจากรอยขีดข่วนและฟกช้ำดำเขียว แต่จิตใจของเขากลับถูกกัดกินด้วยความหวาดกลัวที่มากกว่าบาดแผลทางกาย เขากำทับถุงผ้าเก่าๆในมือแน่น ภายในนั้นบรรจุบางสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล หรือบางทีอาจจะพรากมันไปเลยก็เป็นได้ เมื่อสามวันก่อน นายผาดยังคงเป็นเพียงพรานป่าธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ต่างจากคนอื่นๆในหมู่บ้านชายป่า ชีวิตเรียบง่ายกับการหาของป่าและล่าสัตว์ จนกระทั่งข่าวลือประหลาดเริ่มแพร่สะพัด เรื่องของสมบัติแห่งเทวาลัย ที่ซ่อนอยู่ลึกเข้าไปในป่าอาถรรพ์ นายผาด ผู้ซึ่งมีหนี้สินท่วมตัวและหมดสิ้นหนทาง ได้ตัดสินใจร่วมเดินทางไปกับนายศิลป์อดีตนักเดินป่าผู้เจนจัดแต่มีชื่อเสียงไม่ค่อยดีนัก และนายคง ชายหนุ่มผู้เงียบขรึมที่มักจะสวมหน้ากากคลุมใบหน้าครึ่งหนึ่งตลอดเวลา ความโลภบังตาจนเขาละเลยเสียงเตือนจากชาวบ้านถึงอาถรรพ์ของป่าแห่งนี้ และคำเล่าลือถึงวิญญาณผู้พิทักษ์ที่คอยลงทัณฑ์ผู้ที่ล่วงละเมิด การเดินทางเริ่มต้นขึ้นด้วยความหวังอันริบหรี่ แต่แล้วในวันที่สองของการเดินทาง พวกเขาก็ได้พบกับแผนที่เก่าแก่ที่ซ่อนอยู่ในโพรงไม้ใหญ่ แผนที่นั้นไม่ได้ชี้ทางไปยังสมบัติ แต่กลับเป็นลายแทงที่ซ่อนมณีแห่งพงไพร อัญมณีลึกลับที่เชื่อกันว่า มีพลังในการเยียวยาทุกโรค แต่ก็เป็นที่ต้องการของคนชั่วร้ายที่หวังใช้มันเพื่อการครอบครอง มณีนี้เป็นที่มาของปริศนาที่ทำให้ชาวบ้านจำนวนมากที่เข้าไปในป่าแล้วไม่กลับออกมาอีกเลย นายผาด นายศิลป์และนายคง ตัดสินใจเบนเข็มจากการตามหาสมบัติ มาสู่การตามหามณีแห่งพงไพร โดยนายศิลป์ให้เหตุผลว่า มณีนี้มีค่ามากกว่าสมบัติใด ๆ และสามารถนำไปขายเพื่อปลดหนี้ของนายผาดได้อย่างถาวร เส้นทางที่พวกเขาเลือกกลับนำไปสู่ความยากลำบากเกินคาดคิด พวกเขาต้องเผชิญกับกับดักโบราณ สัตว์ป่าดุร้าย และภาพหลอนที่เกิดจากหมอกพิษในหุบเขาที่เต็มไปด้วยเถาวัลย์ การเดินทางแต่ละย่างก้าวเปรียบเสมือนการเดิมพันด้วยชีวิต ท่ามกลางความท้าทายนี้ นายผาดเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่าง นายศิลป์มักจะเร่งรัดให้พวกเขาเดินหน้าไม่หยุดหย่อน ราวกับมีบางสิ่งกำลังไล่ตามอยู่ และนายคงที่มักจะหายตัวไปในช่วงกลางคืน ก่อนที่จะกลับมาพร้อมกับข้อมูลแปลกๆเกี่ยวกับเส้นทางที่ไม่มีในแผนที่ ความเชื่อใจที่นายผาดมีต่อนายศิลป์เริ่มสั่นคลอน เมื่อเขาได้ยินเสียงบทสนทนาแผ่วเบาระหว่างนายศิลป์กับนายคงในคืนหนึ่ง เกี่ยวกับการชิงตัดหน้าใครบางคน และแผนการที่ยังไม่สำเร็จ นั่นทำให้เขาเริ่มตั้งคำถามถึงเจตนาที่แท้จริงของสหายร่วมทาง แล้วในที่สุด พวกเขาก็มาถึงถ้ำโบราณที่ซ่อนมณีแห่งพงไพรไว้ เบื้องหน้าคือทางเข้าถ้ำที่มีสัญลักษณ์ปริศนาสลักไว้ และภายในถ้ำมีเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ชวนขนลุก ราวกับมีบางสิ่งกำลังรอคอยพวกเขาอยู่ ภายในถ้ำมณีแห่งพงไพรเปล่งประกายเรืองรองอยู่ใจกลางแท่นบูชาหินเก่าแก่ ทันทีที่นายศิลป์เอื้อมมือจะคว้ามัน เสียงคำรามกึกก้องก็ดังก้องไปทั่วถ้ำ พื้นสั่นสะเทือนและกำแพงถ้ำเริ่มพังทลายลงมา เสียงกระซิบที่เคยแผ่วเบากลับกลายเป็นเสียงกลด่าสาปแช่งจากทุกทิศทาง นายผาดหันขวับไปมองนายศิลป์ด้วยความตกใจ แต่ภาพที่เห็นกลับทำให้เขาถึงกับผงะ ใบหน้าของนายคงภายใต้หน้ากากที่หลุดออก เผยให้เห็นรอยแผลเปร่นไม่เกรียมครึ่งหนึ่ง ดวงตาของเขาลุกโชนด้วยเพลิงแค้น เขาไม่ใช่พรานป่าธรรมดาอย่างที่นายผาดเข้าใจ แต่เป็นนายคำ อดีตผู้พิทักษ์มณีแห่งพงไพร ซึ่งเคยถูกนายศิลป์และพวกพ้องหักหลังเมื่อหลายปีก่อน โดยความโลภนายศิลป์ได้ทรยศนายคำและทิ้งเขาไว้ในถ้ำที่กำลังพังทลาย เพื่อหวังครอบครองมณี แต่นายคำกลับรอดมาได้พร้อมรอยแผลเป็น และความแค้นที่ฝังลึก เจ้ามันทรยศ เจ้าจะไม่มีวันได้มันไป นายคำตะโกนเสียงกร้าวใส่นายศิลป์พร้อมกับชี้ไปยังนาฬิกาทรายขนาดใหญ่ที่ซ่อนอยู่หลังแท่นบูชา อีกไม่กี่นาที มิติแห่งนี้จะปิดผนึก และวิญญาณของผู้พิทักษ์ที่แท้จริงจะตื่นขึ้น นายคำไม่ใช่มิตรสหาย แต่เป็นผู้ที่เข้ามาเพื่อแก้แค้น และเขาก็คือผู้ที่คอยบงการเส้นทางให้พวกเขามาถึงจุดนี้ด้วยความตั้งใจ เพื่อให้นายศิลป์ได้รับผลกรรมจากการกระทำของเขาในอดีต นายศิลป์หน้าถอดสีเมื่อเห็นนาฬิกาทรายที่เหลือเม็ดทรายเพียงน้อยนิด นายคำ แกมันมาไปแล้ว เขากรีดร้องและพยายามพุ่งเข้าหามณีแห่งพงไพรอีกครั้ง แต่นายผาดกลับคว้าข้อมือเขาไว้ พอได้แล้วนายศิลป์เราต้องออกไปจากที่นี่ นายศิลป์สะบัดแขนนายผาดออกอย่างแรง เขามองนายผาดด้วยแววตาอำมหิต แกก็เป็นแค่เครื่องมือ แกไม่มีวันได้สมบัติของข้า เขาผลักนายผาดจนล้มลงไปกองกับพื้น และตรงเข้าไปยังมณีแห่งพงไพรอีกครั้ง แต่ในวินาทีที่เขาสัมผัสมณี ร่างของเขากลับถูกดูดเข้าไปในแสงสว่างเจิดจ้าพร้อมกับเสียงกรีดร้องโหยหวนที่ดังไปทั่วถ้ำ ร่างของนายสินสลายหายไปราวกับไม่เคยมีตัวตนมาก่อน นาฬิกาทรายบดลงพอดี และในความเงียบสงัดที่น่าสะพรึงกลัวนั้น นายคำหันมาหานายผาด ใบหน้าของเขาไม่มีแววแห่งความแค้นอีกต่อไป มีเพียงความเศร้าสร้อยและอ่อนล้า นี่คือบทลงโทษสำหรับผู้ที่โลภโมโทสัน เขากล่าวเสียงแผ่วเบา เจ้ายังบริสุทธิ์ จงกลับไป และจงจำไว้ว่า ทุกการกระทำย่อมมีผลลัพธ์เสมอ แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น เหมือนนายผาดหันหลังเดินออกจากถ้ำ ทันใดนั้นเขาก็สัมผัสได้ความเย็นเยือกที่แล่นไปทั่วร่าง เขาหันกลับไปมองยังนายคำที่ยืนนิ่งอยู่หน้าแท่นบูชา แต่นายคำกลับสลายหายไปในอากาศธาตุราวกับไม่เคยมีตัวตนมาก่อน นายคำไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นวิญญาณของผู้พิทักษ์มณีแห่งพงไพร ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการทรยศของนายศิลป์และรอคอยการกลับมาของเขาเพื่อลงทัณฑ์ นายผาดกลับมาถึงหมู่บ้านด้วยร่างกายที่อิดโรย และจิตใจที่บอบช้ำ เขานำความจริงเกี่ยวกับมณีแห่งพงไพรและการลงทัณฑ์ของนายศิลป์ไปบอกเล่าให้ชาวบ้านฟัง ไม่มีใครเชื่อเรื่องราวของเขา บางคนมองเขาด้วยความสงสาร บางคนมองด้วยความหวาดระแวง แต่เขาก็ไม่สนใจ เพราะสิ่งที่เขาได้รับกลับมาไม่ใช่สมบัติเงินทอง แต่เป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่ไม่อาจประเมินค่าได้ เขาเข้าใจแล้วว่า ความโลภคือบ่อเกิดแห่งหายนะ และการกระทำทุกอย่างย่อมมีผลลัพธ์ตามมาไม่ช้าก็เร็ว นับตั้งแต่นั้น นายผาดใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่กลับเข้าป่าลึกอีกเลย และเรื่องราวการผจญภัยในป่าอาถรรพ์ของเขาก็กลายเป็นเพียงตำนานเล่าขาน ที่คนในหมู่บ้านจะกระซิบต่อกันเมื่อยามพลบค่ำถึงบทลงโทษที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ของความโลภและพลังลึกลับของป่า ที่คอยคุ้มครองสมบัติอันศักดิ์สิทธิ์ของมันตลอดไป